ทางการพยาบาลในประเทศไทย
สวัสดีครับพบกัน
ได้เมื่อเป็นสถาบันอุดมศึกษาตามพระราชบัญญัติสถาบันการพยาบาลสมเด็จพระเทพรัตนสภากาชาดไทย
ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหุ้นของ SPF นะครับ
พศ 2559
สนามบินสมุย ถือยาวได้ไหม
อุดมศึกษาทางการพยาบาล
นะครับนี่คือคำถาม
และเป็นหน่วยงาน
ที่ถามถึงเข้ามานะครับ
ของรัฐอยู่ภายใต้การดูแล
เรามาดูการหุ้น SPF กองทุนรวม
ของสภากาชาดไทย ในวัตถุประสงค์
สิทธิการเช่านะครับ
วิจัย
อสังหาริมทรัพย์สนามบินสมุยราคาล่าสุด 15 บาท
ส่งเสริมการพัฒนาวิชาศึกษา ตลอดจนสาธิตห้อง
นะครับ 15 บาท 10 ตังค์
ให้บริการทางวิชาการแก่
เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา
ศิลปะ
จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าว
ของสถาบันอุดมศึกษา
แล้วก็ดูในส่วนของผลดำเนินงานนะครับไตรมาสที่
และจะเปลี่ยน
1 ที่ออกมานะ
เพื่อประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม
แน่นอนนะครับเจอผลกระทบจากโควิดนะ
ที่นำไปสู่การพัฒนาประเทศ
ทำให้ขาดทุนนะครับ
ในช่วงระยะเวลา
ซึ่งปัญหานี้ก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณสักปี
ปี และ
2 ปีนะครับ ผมมองอย่างนั้นนะ
ศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรสาขาพยาบาลศาสตร์มาอย่าง
ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จากที่ได้กำไรต่อหุ้น 1 บาท
ความต้องการของสังคม
แต่ว่า 1 บาท50 นะ
โดยมีหลักสูตรการ
แต่ตอนนี้คือน่าจะโดนกระทบจากโควิดนะครับ
นวัตกรรม
ทำให้ขาดทุนนะ
ต่างๆ
จากนั้นนะครับเรามาดูเว็บไซต์นะครับ
นอกประเทศ
แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้น ตอนนี้ก็ปันผล
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
9% นะครับ Market Cap 14,000 ล้านนะครับ
ชายพลโทดำรงเทพบุญนาค
เป็นกองทุนรวมนะครับ เป็นกองทุนรวม เพราะฉะนั้น
เวลา
กองทุนรวมเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
ราชเจ้า
วันหมดอายุ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
นะครับ เราต้อง
บรมราช
ตามหานะครับว่า
พระราชทาน
วันหมดอายุนะครับ
พลโทดำรงเทพ
วันไหน
ณเวียงวัด
และจะต่ออายุหรือเปล่านะครับ นี่คือความเสี่ยงนะของ
พลโทดำรงเทพบุญนาคเกิดเมื่อวันที่
พวกกองทุนนะครับ ที่มันเป็น
500
leasehold นะ
ตราเชื้อ
เราเรียกว่าสิทธิการเช่า
สำเร็จการศึกษาระดับ
นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของ
สถาบัน ที่โรงเรียนจิตรลดา
นะครับ ก็คือไปเช่าสินทรัพย์
ต่อในระดับปริญญา สาขาเคมี
ทรัพย์สินสนามบินนะครับ
วิทยาลัย
เอามาบริหารนะ
สหรัฐอเมริกา
แต่ว่ามันเป็นระยะยาว
ศึกษาระดับปริญญาโทหลักสูตร
นะครับ เพราะฉะนั้นพอผ่านไปสัก
สถาปัตย
10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีนะครับ
วิทยา ที่มหาวิทยาลัย
พอหมดอายุ
ในปี
ทีนี้ก็ความเสี่ยงอยู่ที่ว่าเขาจะต่ออายุหรือเปล่านะครับ
ด้านชีวิตการทำงานได้เข้ารับ
นี่คือความเสี่ยงเกี่ยวกับหุ้น
ครั้งแรก
พวกกองทุน
ร้อยตรีตำแหน่งประจำ
นะครับ ถ้าเป็นฟรีโฮก็คือ
บกในปี 2552
เป็นเจ้าของทรัพย์สิน อันนี้ก็ปลอดภัยหน่อยนะครับ
เกิดเกล้าหน้าที่การงาน
แต่เป็นสิทธิการเช่า ถ้าเขาไม่เช่านี่ก็
ตำแหน่ง กรมแพทย์ทหาร
อันตรายนะครับ
ผู้อำนวยการกองกำลังพลผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกและตำแหน่งสุดท้าย
ทีนี้ Market Cap นะครับ ต้องมาดูเทียบกับทรัพย์สิน
พลโทดำรงเทพเป็นบุคคลที่หน้าที่
นะครับ ทรัพย์สินต้องไป ดูจาก
สุจริตเป็นที่รัก
ตรงหน้าของข้อมูลสารสนเทศตรงนี้นะครับ
บังคับบัญชาและยัง
นี่ผมเข้ามาดู
คงสงเคราะห์
แล้วก็มาดูในรายการของทรัพย์สิน
ตำแหน่งรองประธานกรรมการ
ทีนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็
นิธิ
เขาก็จะมีนะครับ
งานด้าน
ก็การบินกรุงเทพนะถือหุ้นใหญ่ 30% นะครับ
จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในมหาวิทยาลัยครัว
มาดูทรัพย์สินกันนะครับ รวมสินทรัพย์ 11,000 ล้าน นี่คือสินทรัพย์
ที่ มีบุตร
ของ
สองคน
กองทุน SPF นะครับ
พลโทดำรงเทพบุญนาคถึงแก่
แล้วก็ Market Cap
ติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อ
14,000 เพราะฉะนั้นราคานี้ยังถือว่า ยังสูงไปนิดนะครับยังสูงไปนิด แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราประเมินพื้นฐานจากหุ้นก็คือ สินทรัพย์ต่อหน่วยนะครับสินทรัพย์ต่อหน่วยตรงนี้หน่วยบาทก็คือราคาพื้นฐานนะครับ 12.4 นะครับเราจะใช้ค่านี้เป็นพื้นฐานก็ได้นะครับ หรือจะใช้กำไรต่อหุ้นนะครับ เป็นพื้นฐานเมื่อกี้นะครับที่เราดู เอาตรงนี้นะครับ 1.5 คูณด้วย 4 เพราะถ้าเราดูอย่างนี้นะครับรู้สึกกำไรจะสูงสูงเยอะมากนะครับ เพราะถ้าเราคูณด้วย 4 เราก็จะได้ ประมาณ 6 บาทกำไรต่อหุ้นนะครับถ้าคูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้พื้นฐานที่ 60 บาท มันอาจจะมีกำไรพิเศษหรือเปล่านะครับช่วงไตรมาสที่ 1 อันนี้ก็ต้อง คอย ดูงบอีกทีหนึ่ง คำอธิบายนะครับ คำอธิบายตรงนี้มันจะบอกชัดนะครับว่ากำไรที่มันสูงขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ
รวมถึงการแจกจ่ายอาหารพระราชทานที่มีการจัดระเบียบการ
นี่คือรายละเอียดนะครับ
สังคมเพื่อป้องกันปี 63
ปีก่อนนี้กำไรสุทธิ 1,000 ล้านปีนี้ขาดทุนนะครับ700 ล้าน เกิดจากอะไรเราก็มาดู สาเหตุนะครับการเปลี่ยนแปลงผลดำเนินงานดังกล่าวของกองทุน นะครับทำให้รวมบันทึกผลการขาดทุน ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ เกิดจากการลดลงของราคาประเมิน นะครับผลขาดทุนยังไม่เกิดขึ้นจริง นะครับน่าจะเป็น ขาดทุนจากบัญชีนะครับตรงนี้ อันนี้คือคำอธิบายนะครับที่เขาอธิบายออกมา เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้สนามบินเกาะสมุยก็ปิดนะครับ พิษโควิดก็ต้อง แน่นอนนะครับอาจจะไม่มีรายได้นะ อาจจะทำให้ ขาดทุนไปสักปี2ปีนะครับ ทีนี้เรามาดูจังหวะ นะครับเรื่องของกราฟเทคนิคบ้างครับ พบว่าลงมาจาก24บาทนะครับลงมาตอนนี้ก็ถือว่า เป็นแนวรับสำคัญนะครับแถวนี้ ก็คือ15บาท จากหน่วยลงทุนก็อยู่แถว12บาทนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะพื้นฐานอยู่แถวนี้12บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ก็อาจจะ ใกล้เคียงกับพื้นฐาน นะครับแล้วก็หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นปันผล นะครับที่ดีพอสมควรนะ ตอนนี้ก็ปันผลไป 9% นะครับ แล้วก็ indicator กราฟเดือนเองก็เป็นจังหวะ ซื้อมากกว่าขายนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าลงมาเยอะโอกาสขึ้นมีสูง นี่คือ จังหวะ ของกราฟครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ